โอ้ บาดนี้หมานเด้อจ้ะ
หัวขามดำ โอ้ งาม หมกหนึ่งเลยนี่เนาะ
ได้หมกหนึ่ง ได้ถ้วยน้อยหนึ่งเลยเด้อจ้ะ บาดนี้
บ่มีบ่ เอ้ย บ่มีจักตัว
เอ๊ะ
ต้องไปรอด
สวัสดีจ้า มื้อนี้อุ้มกับพามาส่อนฮวก พาแม่เพิ่นมาส่อนฮวกเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็มาส่อนฮวก
มีหอยเหรอ
มาแม่
มื้อนี้สิหมานบ่ลอง ก็มาลองเบิ่งเด้อจ้า ว่าสิหมานบ่เด้อจ้า
ข่อยมัก ข่อยมักน้ำ ออกมาถังเดียวกับว่าหามตาถังสี มึงคือบ่ลงมา เนี่ย เฮาบ่ต้องสอนไปไกล
เปลี่ยนด่างส่อนใหม่เด้อจ้ะ เอามุ้งเขียวมาส่อนบัดนี้
โอ้ย คือเหม็นกินดี
ได้บ่
โอ้ย มาไปตื้อ ได้บ่ ปวดเนาะ เสียงมาเสีย มาที่ ทั้งว่ามาเด็กๆ เสียงเนี่ย
เอาพี่แม่
เออ
นี่ผู้เฒ่าลงน้ำ
หลาย
เฮ็ดไว้ก็บ่มีผู้อยู่ ไปตายปลาเฮียนปลาซ่านสิเบิด
ว่าสิไปตัดให้ก็บ่มีเวลาดอก
โอ้ย บ่มีเวลาดอก
งวดที่แล้วเอาหางรถไถไปแง่ให้อยู่ เพิ่นพยายามตัดน้ำตัดหยังเพิ่น
เขาตัดนี่เพิ่น นี่เขาตัดนี่ เอาคู่อาหาร
หัวขาด
อีผัวอีเมีย
พวกขิงขาด
มันบ่ฆ่ามันสิไปไส
พวกขิงขาดกระต้านเอา
โอ้ย ไปกินมันแบบนี้ว่ามันเป็นพวกกัน
ผู้ใดก็เอื้อนใส่ข่อยหมู่บ้านมาเป็นสมบัติติ เอากิน เอาอยากหวกกินก็ขาดกินนั่นน่ะ
มันคือบ่ได้ ฮะ
เสียงมันสิบ่ได้
มันบ่ได้ซ้ำมันหันกันเลย
โอ้ย
ฮะ
เอ้ย คุณน่ะน้องคุณมันคือ
น้องคุณนี่ล่ะ น้องนี่มันเอากว้าง
โอ้ย เป็นสิเหียสิว่ามันก็โตบ่ใหญ่คือหันบ่
มันถือม่วงห้อยเนาะ
เออ บ่ยัง
มันเกิด
โอ้ย ยุงหลายเนาะ
มันได้ตัวใหญ่
เออ
มันแฮงบ่ได้หวกน้อย
ไม่แฮงเสียตัว
น้อยก็สร้างมันเสียดายมัน
คุณแม่ล่ะ เป็นแค่แค่อยู่
มันได้แต่ตัวใหญ่เนี่ย มันตัวงามอยู่แล้ว แฮงเสียดายหวกน้อย เอาแม่ มันฟูขึ้นมาแม่น
ฮวกน้อยเด้อจ้ะฮวกแก้ว
ข่อยบ่มักน้ำตื้นกว่าข่อยมักน้ำเล็กๆเพราะว่ามันจังร้อน มันจังบ่ปวดขา พุ่นเบื้องเสียงมัน แต่มันเรียนเก่าเฮอะบาดนี้ฮวกน้องนั่นคือเย้ ว่านกับแพ้กันเอาทุกคน
ก็แต่เราอยู่พุ่นละอยู่นี่มันเอากว้าง
อยู่นี่มันเอากว้าง
ว่าสิสอนก่อนนี่มันว่าบ่มีขี้เหียสิได้บ่
เบ้าเลี้ยงสวนดีมันก็สวนส่วน ด่างนั่นก็ได้ ด่างนั่นมันสวนดีกว่าว่า มันแหงห่าง มันห่างเกิน
ไปไกลวนกลับมาเอา สิขึ้นตรงไหน
กินมังเก้าละละเดี๋ยวเดี๋ยวอ้วนไป เดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ใดมาดมปลา
ขอสิวนขอสิวนขอสิวน
หวก หวกมันกำลังสิเป็นขา น้องนี่ส่งสิเป็นขาอยู่
นี่ห้องนี่ใหญ่กว่า
นี่น้องนี่เป็นขาหลายตัว อันใจหลาย
ห้องนี่งาม งาม
ลงไปไม่ต้อง
เออเดี๋ยว ให้เราเกี่ยวมาก
ห้องนี่ตัวงามกว่า เขาสิมาเอาความห้องกัน
นี่บ่นี่
นี่ได้นี่ละ ก็สีดัง
โอ้
หืมตัวใหญ่บ่ป้าปะหยุ่น
ลูกปลาออกออกลูกปลาออก
เอ๊ะ
ใส่
จับเอาไปอ้อมน้ำ
เดี๋ยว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 
โอ้งวดนี้ได้หลาย
เอาหญิง
อะไรไหม
งวดนี้งาม
วิ่งมาละวิ่งมา
ผมเอาวิ่งมา
หญิงมา
วิ่งมา
โอ้บาดนี้มันนะจ้ะ
หัวขามดำโอ้งาม หมกนึงเลยนี่เนาะ
ได้หมกหนึ่งได้ถ้วยน้อยหนึ่งเลยเด้อจ้ะบาดนี้
โอ้
เอาต้องเอาใส่คุ
เอาเครื่องเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาทิ้งเนี่ยออกก่อน
ตายเลยนี่มาเข่าดังเขาอีก
โอ้อยู่เด้อ มันก็สิล่อมันเขียวมาละ
มันเคยกัดอยู่เด้อยู่สาวพญายหลอดเก่า
แม่เป็นผู้ลงสอนเด้อจ้ะ
ผมก็คือถือการ์ดคือกัน
คือกัดบาดนี้เอาขี้เอานี่โป้ดุดขี้ดินเอาไปมามันก็ออกมันก็เศร้า
แต่ แต่
ไปเออดินมันจูบ
จูบเลียด
เออมันจูบออก
ผมกัดขาผมเป็นเลียดอันนี้เลย
จูบพิษมันออก มันจูบพิษมันออกมันก็เศร้า
มันบ่บาดนี้
งูป่า
มีบ่ มีอีกบ่ งูป่าไหม มันก็ไปซื้อนั่นล่ะ
โอ้ยแม่
มีบ่ล่ะมันสิเป็นฮกๆว่าหิงเงี้ยหลายๆ
เอาหวกนี่ก็บ่มี
ฮะ
เนี่ยก็สิหลายแท้
ฮะโอ
บ่แม่น้เขาอันนั้นติหนุ่ม
บ่มีหยังซ้ำ
บ่แม่นเขาเหือติหนุ่ม
ฮะ
จังว่ามันเขาหู
เอาวิ่งบ่ได้กูวิ่งบ่ได้
โอ้ย
ใต้น้ำใจ
นี่ก็เป็นตัวหมด
หมดแม่ก็พากันลงสอน
ทากินอย่างเดียว
เรียกขิงเงียท่าแม่อยู่เทิงโคกเด้อจ้ะ
หมู่นี้ก็ทากิน แต่สมัย40กว่า
หลายติแม่ มันกว้างน้ำกว้างบ่
มันเฮาได้หน่อยทีละหน่อย มันก็ได้ทีละยุบอยู่
แสดงว่าฮวก
แม่ง
เอามาเทเรียก
แม่งตับ
สอนผู้ใดมายังมา
ไปถ่าเด้อจ้ะ
เขามาสวนก็บอกว่า
แรง
กลับไปเขาจังบ่
เบิ่งเด้อพ่อยุ่น
เออ
เอ้ยแมงแต่เต่าหน่อยเอาปล่อยมันซะเนาะ
แม่งตับเต่ากินได้บ่ตัวดำๆ
ได้
ปล่อยมันซะมันตัวน้อย
ไปปล่อย
ได้เบิดละ
แม่งข้าวสารไปแล้วพุ่นโอ้ย
เรียกขิงเงีย
เขาสิมาสอนว่ายังมาแรงล่ะ
มีหน้าที่เรียกขิงเงียถ่าเด้อจ้ะ
ก็สั่นก็สิส่วนเจ้าสิว่า
โอ้ยแม่งข้าวสาร
แม่เพิ่นมักสอนกะ
ไปยามมื้อเช้าเขาเสียเขาไปยามมื้อแลง
ให้เพิ่นลงสอนกันเด้อจ้ะ
ไปยังลานนี่
นี่แม่งข้าวสาร
แมงละง่ำแมงข้าวสารอันนี้แมงข้าวสารเด้อจ้ะ
คือบ่ขาวแม่งข้าวสาร
คนสิมาก็บอกว่าถือ
แมงข้าวสารเดี๋ยว
หอมหอมเลย
มันก็ถืออยู่เด้อ
โอ้ยหอมแม่งข้าวสารไหม
แมงข้าวสาร
<laughs> มันบินเด้นั่น
นาน อันนี้แมงละง่ำเด้อจ้ะ ยังหน่อยอยู่เลยจ้ะ
เอา
แมงละง่ำ
เอา
เดี๋ยว
คันสูอยากให้มันเสด็จน้ำสูเอาใส่มุ้ง
เออเอามุงเลยเรียกนะเดี๋ยวแป๊บนะ
เอา
มันปีดได้เดี๋ยว
เฮ้
ไปเอาน้ำแม่มา
เอาใส่ผ้ามุ้งนั่น
ไปเอาน้ำแม่มาเรียกเด้อจ้ะ
โอ้ยเดี๋ยวพอสิโต
ต้องลงไปเอาน้ำแม่มา
งาม อันนี้มันงาม
ได้สักสิโต โอ้ยหลายตัวนี้มีหอดหัวกบ ฮะแม่นหัวกบบ่แม่นแม่นอีหลีตัวนี้
แม่น
เอาเทลง
เดี๋ยวเบิ่งหัวกบเนาะ อู
หาม
อันนี้
อูลู
เอาถังสีมาเอาคู่มาหาม
หวกกบโอ้ตัวใหญ่ก็หมูเด้อจ้ะหวกกบ
เออไป
คู่มันจังลอยน้ำได้
หมดนี้อันก็สิเป็นหวกเขียดเด้อจ้ะ
มึงเทใส่นั่นเลย หาม
โอ้หัวอึ้งหัวเขียด
หวกอึ่งหวกเขียดเด้อจ้ะโอ้คือเคาะแห้งแท้
นั่นแหม เทในคู่ปูนใส่ถังสี เอาคู่มามันจังลอยได้
หว
โอ้ย
มีน้ำติ
กกบก็สิตัวใหญ่กว่าหมู่
มันมีขิงไง ล้างออกก่อน
เออมีกระสร้างมัน
โอ้ยบาดนี้มันๆงามๆเลยเด้อจ้ะ
เดี๋ยว ออก มันค่อยไปได้เรียกดู
เดี๋ยวก็สิพากันเรียกขิงเงียออกถ่าแม่ได้อจ้ะทั้งโคก
เดี๋ยว ขิงไงหลาย
ย่านมันเขามา
โอ้บาดนี้แมงละงามหลาย
กินเงี้ยมาหลาย
งามบาดนี้ ได้คู่
โอ้ พยุนเลยงามอยู่
บ่ยุ่นได้หลายตัว
เอาผมเอาเขาสิใส่ เขาสิใส่
ช่องมันท่านคุณได้เป็นหยังล่ะ
เงี้ยไป
อยากไปท่องทะเยรุ่น
เงี้ยไป
ไปทำจะข้าวนี่
ไปเลยข้างคุณ
ไปทำจะข้าวนี่
บ่ได้
เดี๋ยวเพิ่น
มีผู้มา
ข้าม
บาดนี้ได้ฮวกกบหลายเด้อจ้ะ
ได้หลายมันหลายนี่สิไปลอง
ได้หลายโลดตัวนั่นน่ะ
พอได้กินอยู่
ไปสอนคุณเฮาไป เอานี่เนี่ยไปให้เด้อ เอากระทงไป
หัวขิงขากก็กิน
ไปหนุนแล้วมันลองหัวคุณมันลองดีเด้
นี่ล่ะ เอาบังไฟยังไงเอาบังไฟหน่อยไปสองบางอีกแล้วมื้อนี้
บ่เราบ่ได้เลี้ยงควายติ
เนี่ยเรา
ขิงเนี่ย
สำบายตัว
สรุปยอดกะ โอ้หมานเติบเด้อจ้ะได้หลายเติบอยู่
หลายเติบอยู่
เอาเลยเนาะพ่อใหญ่เอาใส่เลยเนาะ
ใส่ได้ละ ทำกินหมูเขาได้หมูก็
แซ่บๆเนาะ
เดี๋ยว ไปเอาไปล้างหน่อยเนาะ
บ่ล้างดอกล่ะ
นี่แม่ม่วงไหม
โอ้เออเออว่าเขาเก็บไปล้าง
สอนบวกหน่อย
ได้
บวกน้อยๆก็ได้ปลาซิวหมกหย่อนอยู่เด้อ
เอา มาดอย
ได้หมกอยู่
คุณอ่ะ เดี๋ยวไปเรียกเอา กุ้งก็ได้อยู่เด้เนาะ
ให้น้าตุ้ยไปหมกขี้ข้านกลัว
ได้หมกนึงแซ่บอยู่เอ้าไปเนาะ กุ้งก็ไปก็กุ้ง
มื้อนี้หมานเทิงอันปลาซิวเทิงอันฮวกเด้อจ้ะ
นี่บ่ล่ะไปนี่มันไปฮอดตรงนี้บ่ไปมันแล้วล่ะ อยู่นี่ล่ะมันอยู่นำแม่เพิ่น กุ้ง มันหมุนแล้ว มันหมุนแล้ว
ก็มีละเนาะ
อันนี้เรื่องเป็นเรียกหมก
หมกได้หมกนึง
นะ ไปเรียกหมกโลด
กุ้งก็ได้ก้อยได้นึงอยู่
โอ้ได้ตำใส่แก้วได้
เออ ได้ได้ แม่สอนอีกอันมันได้กุ้งได้บ่
ตำใส่แก้วได้พุ่นแล้ว
ไปอยู่นี่ลงอีกอยู่
แม่มันถือเลยจะลง
ไปอยู่เอ้าลองดูได้ล่ะกุ้งตัวนี้ไปได้เอ้า
ฟังถามกุ้ง
กุ้งตัวนี้ไปได้เหรอเออมันคันคนกวนมันสิไปเอามือตบเอาอยู่น้ำฟังนี่เอาได้หลานว่าหันกุ้งตัวนึงไปนี่ เอาหันสิจับเอาไปได้เหรออยู่ในไต
เว้ยตัวเดียวนี้
หันผมดูกุ้ง
เอาวิ่งเจ้ามานี่
เอาเรียกเอามีหิน
โอ้มันงามแต่ยายรุ่น
เออขันงามอยู่ ขนาดในสาเราสิบ่ปั่นยังไง ตะกี้ยังสอนดีดีเด้บ่อันกุ้งหวะ
น้ำมันก็แห้งบ่เลยยายรุ่นใหม่เลย น้ำเนาะ
ของ
ว่าเดี๋ยวมาส่อนฮวกแล้วน้ำมันแห้ง
เราขุดสาดี เราขุดสาหอมถือ เราพอเหลือเราขุดสาดี
โอ้ เดี๋ยว
ปลาก็มีใหญ่ให้ได้ปลา
บวก
เห็นบ่อนแม่นมีอีหลี
เนาะ บ่ได้จนบ่เมิน
มีฮอดปลาขับกวาง
มาเบิ่งกุ้งตัวนี้
จนบ่เมิน
เขาปล่อยน้ำเกียนมาติ มันก็เป็นปลาจังซี่นะ เป็นปลาคืออยู่เกียนนี่ไหม ปลาขาวควายล่าม ปลาตะเพียน ท้อง
โอ้ย ตายแล้ว เราก็เอาปลาตะเพียนมาปล่อยเนาะ
นั่นน่ะ
ตายแล้ว
บ่ ปลาตะเพียนมาปล่อย มันมาแต่น้ำ ปลาดุกนะ นี่ ปลาดุกบิ๊กอุยเลย โอ้ย
มีฮอดปลาขวา แล้วเบิ่ง นี่ เอาไปเอามาสิได้
อ้าว ได้ก้อยอีหลีเองว่า
เอ้า
เห็นไหม เดี๋ยวเอาหินออกนะทีนี้
ปล่อยปลาตะเพียนเจ้าครับ
นั่นตัวนี้ ปลาซิว เอาขึ้นที่หินนี่ มันเป็นตะกี้เงียเต็ม ฮะ ฟังพุ่นพุ่นพุ่นอ่ะ คอนนี่เล่อยู่ แม่ แม่ อันน่ะข้างหลังน่ะ เปีย ไตเต็มอยู่น่ะ พุ่นน่ะ
เดี๋ยว
นั่นน่ะ
ไว้ก่อน เอา
เอาไว้ มันก็มีแต่หิน
สามสี่ตัวนี่เดี๋ยว ไว้มาพี่ไป
ปลามัด
เอาไปตำใส่แก้ว
เออ ในกุ้งตัวนี้เดี๋ยวก่อน
สรุปยอดกะหมานหมานเด้อจ้ะ ได้ฮวก ได้อีหลอก ได้เทิงปลาไปหมกเด้อจ้ะ ได้เทิงกุ้ง โอ้ หมานอีหลีมื้อนี้ มาหาอยู่หากินก็พอได้กิน
ปลาใส่ที่เข้มๆ หน่อย มันจะนัวดี แม่มักของกัน มันกินแซ่บ
หนูมักอ๋อใส่ผักอีเลิศแหม อันฮวกนี่แหม
เออ แม่น
มีน้ำเอาเจาะ
เออ ไปเลือดอ่อน โอ้ พอดีเกียงย้อนนี่เจ้าเกียงแล่นย้อนอยู่นี่
น่ะมันแซ่บ